สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวกัมพูชา ทวงคืนดอกลำดวนดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลของกัมพูชา เมื่อโปสเตอร์โปรโมทภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสภาคสองที่เป็นรูปคู่พระนางโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ซึ่งมีดอกลำดวนเป็นองค์ประกอบในโปสเตอร์ เมื่อชาวเน็ตกัมพูชาเห็นรูปนี้ก็เกิดความไม่พอใจ ได้แสดงทัศนคติกันสนั่นโลกโซเชียล โดยมีแคปชั่นว่าทวงคืนดอกลำดวนซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา และอยากให้มีการขออนุญาตก่อนจะนำเอาไปใช้เป็นองค์ประกอบหลักในภาพยนตร์ จากเพจ จี ดี เอช ก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับ ขอบคุณผู้กำกับนักแสดงและทีมงานภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสที่ช่วยโปรโมทดอกลำดวนซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา แต่จะดีกว่านี้ถ้าทางผู้สร้างขออนุญาตก่อนที่จะนำดอกลำดวนไปเป็นองค์ประกอบของภาพยนตร์ ท่านต่อไปครับ ขโมยอีกแล้วนะสยามรู้ไหมดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำชนชาติเขมร ซึ่งมีมาก่อนที่จะเป็นประเทศกัมพูชาเสียอีกถามจริงสยามจะเอาทุกอย่างของเขมรเลยใช่ไหม ต่อไปเขมรคงจะไม่เหลืออะไรแล้ว เพราะมันจะไปอยู่กับสยามหมด ท่านต่อไปครับ จะเอาไปใช้ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่ควรจะขออนุญาตเจ้าของเขาเสียก่อน หรือไม่ก็ให้เครดิตกันหน่อย ไม่ใช่นึกอยากจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ อย่างนี้เขาเรียกว่าหัวขโมย กลุ้มใจมากที่กัมพูชามีประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้ ท่านต่อไปครับ ต่อไปคนกัมพูชาก็จะเอาดอกราชพฤกษ์ที่เป็นดอกไม้ประจำชาติของคนไทยมาใช้โดยไม่ต้องขออนุญาตเช่นกัน และจะคอยดูว่าคนไทยจะรู้สึกอย่างไร จะรู้สึกเจ็บปวดและช้ำใจเหมือนกับคนกัมพูชาตอนนี้หรือไม่ ถึงตอนนั้นอย่ามาร้องก็แล้วกัน ท่านต่อไปครับ เริ่มจากรูปแบบปราสาทขอมโบราณต่อด้วยศิลปะโขนมวยโบกาตอและข้าวเหนียวมะม่วงจนมาถึงดอกลำดวน ยังเหลืออะไรอีกไหมที่สยามยังไม่เอาไปคงกะจะเอาให้วัฒนธรรมเขมรสูญสิ้นและล่มสลายเลยใช่ไหม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ยังเหลือภาษาเขมรที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ที่สยามยังไม่เอาไป แต่ก็คงอีกไม่นานเพราะสยามคือหัวขโมยที่ชอบขโมยศิลปะวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน ถามประเทศที่มีชายแดนติดกับสยามก็ได้ ประเทศไหนไม่ถูกสยามขโมยบ้าง ท่านต่อไปครับ คนไทยมักจะพูดว่าประเทศของพวกเขาเจริญกว่าประเทศของพวกเรา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเจริญกันแบบไหนถึงได้ชอบขโมยของคนอื่น จริงอยู่วัตถุสิ่งปลูกสร้างของพวกเขาอาจจะเจริญกว่า แต่รับรองว่าจิตใจไม่เจริญไปกว่าพวกเราอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อเรื่องจากบุพเพสันนิวาสเป็นมนต์รักดอกลำดวนแห่งกัมพูชา เพราะไฮไลท์ของภาพยนตร์เรื่องนี้คือดอกลำดวน อย่างน้อยก็เป็นการให้เกียรติและให้เครดิตกัมพูชาที่เป็นเจ้าของดอกลำดวน ท่านต่อไปครับ ถ้าฉันต้องดูภาพยนตร์เรื่องนี้เหตุผลก็เพราะมีดอกลำดวนเป็นองค์ประกอบในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งมันก็เป็นการร่วมยินดีกับดอกลำดวนดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา ที่ได้โกอินเตอร์ไปสร้างชื่อเสียงอยู่ที่ประเทศไทย ท่านต่อไปครับ คิดว่าทีมงานภาพยนตร์เรื่องนี้คงไม่รู้ว่าดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา ถึงได้นำไปเป็นองค์ประกอบในภาพยนตร์ เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ถ้ารู้คงมาขออนุญาตก่อน แต่ตอนนี้คงรู้แล้ว และเมื่อรู้แล้วก็ควรมาขออนุญาตให้ถูกต้องซะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ อย่าคิดว่าพวกเขาจะสำนึกได้แล้วมาขอโทษและขออนุญาตไม่มีวัน ดังนั้นพวกเราชาวกัมพูชาจะต้องช่วยกันกดดันและประกาศให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่า ดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา ต้องป้องกันเอาไว้เดี๋ยวพวกเขาจะยึดเอาไป ท่านต่อไปครับ ฉันจะต้องดูภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะอยากรู้ว่าพวกเขาใช้ดอกลำดวนเป็นองค์ประกอบในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไร พวกเขาจะให้เกียรติดอกลำดวนเหมือนคนกัมพูชาให้เกียรติยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำชาติหรือไม่ จะทำอะไรก็เห็นแก่หน้าเพื่อนบ้านบ้างนะ ท่านต่อไปครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนที่สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย อย่างน้อยพวกคุณก็มีส่วนในการช่วยโปรโมทดอกลำดวนที่เป็นดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา แต่จะดีกว่านี้ถ้ามาขออนุญาตก่อนลงมือถ่ายทำให้เครดิตกันบ้างก็ดีนะ ท่านต่อไปครับ ภาพยนตร์ไทยสร้างโดยคนไทยอิงจากประวัติศาสตร์ไทยเพื่อให้คนไทยได้ดู แต่ทำไมต้องใช้ดอกลำดวนดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชาด้วยไม่เข้าใจ หรือผู้สร้างต้องการจะสื่อว่าในอดีตเขมรก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของสยามอย่างนั้นใช่หรือไม่ ท่านต่อไปครับ วันนี้ดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา แต่วันข้างหน้ามันอาจจะเป็นดอกไม้ประจำถิ่นของไทย ดังนั้นพวกเราชาวกัมพูชาอย่านิ่งเฉย ต้องช่วยกันปกป้องก่อนที่มันจะเป็นดอกไม้ประจำถิ่นของไทย บทเรียนในอดีตก็มีให้เห็นมาแล้ว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ บทเรียนในอดีตที่ผ่านมาก็มีศิลปะโขนและมวยโบกาตอ ที่ไทยเอาไปใช้และดัดแปลงจนเป็นศิลปะประจำชาติของตัวเอง โดยที่พวกเขาไม่เคยให้เครดิตพวกเราเลยแม้แต่น้อย ซึ่งมันก็เป็นความเจ็บปวดของคนกัมพูชามาจนถึงทุกวันนี้ ท่านต่อไปครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตก็จะเป็นแบบนี้ ที่ชาวสยามชอบละเมิดสิทธิทางวัฒนธรรมของชาวเขมร ไม่เคยขออนุญาตหรือให้เกียรติชาวเขมรแม้แต่น้อย เรื่องนี้ก็เหมือนกันรู้ว่าดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำชาติกัมพูชาก็ยังทำอีก ท่านต่อไปครับ ดอกไม้ชนิดอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เอามาใช้ เช่นดอกกุหลาบหรือดอกลิลลี่ก็ได้ ทำไมต้องเจาะจงเฉพาะดอกลำดวนด้วย ถามจริงไทยแลนด์พวกคุณต้องการอะไรที่ทำอย่างนี้ หรือแค่ต้องการโปรโมทภาพยนตร์เท่านั้น ท่านต่อไปครับ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ก็มีนักร้องวัยรุ่นไทยช่วยโปรโมทข้าวเหนียวมะม่วงของกัมพูชา มาเดือนนี้ก็มีผู้สร้างภาพยนตร์ไทยช่วยโปรโมทดอกลำดวนดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา ขอบใจนะ แต่จะดีกว่านี้ถ้าช่วยขออนุญาตก่อน ท่านต่อไปครับ กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาจะรู้เรื่องนี้บ้างหรือไม่ ที่คนไทยเอาดอกลำดวนไปใช้โดยพลการไม่มีการขออนุญาต หรือต้องรอให้คนไทยนำเอาดอกลำดวนไปขึ้นทะเบียนเป็นดอกไม้ประจำถิ่นของไทยซะก่อนถึงจะตื่นตัว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ก็รู้กันอยู่ระบบราชการของกัมพูชาทำงานช้ายังกับเต่า ถ้าวันนี้ชาวเน็ตกัมพูชาในโลกโซเชียลไม่ตีฆ้องร้องเป่าก็คงไม่มีใครรู้ พวกเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ถ้าไม่อยากให้คนไทยขโมยทรัพย์สินทางวัฒนธรรมไปอีก ท่านต่อไปครับ ดราม่าที่เกิดกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนักแสดง เพราะนักแสดงต้องเล่นตามคำสั่งของผู้กำกับการแสดง ถ้าจะมีใครสักคนต้องรับผิดชอบ ก็ต้องเป็นผู้กำกับการแสดงเท่านั้น ท่านต่อไปครับ สยามเป็นชนชาติที่ถนัดเรื่องเคลมเอาวัฒนธรรมของชนชาติอื่นมาเป็นของตัวเองอยู่แล้ว วัฒนธรรมของเขมรก็มีหลายรายการที่สยามเคลมเอาไป และดอกลำดวนดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา ก็อาจจะโดนเคลมในอนาคตอันใกล้นี้ระวังด้วย ท่านต่อไปครับ สยามมักจะอ้างว่าในอดีตพวกเขาปกครองเขมร ดังนั้นวัฒนธรรมทุกอย่างที่อยู่ในกัมพูชาตอนนี้ เช่นวัฒนธรรมทางด้านอาหารหรือศิลปะต่างๆ เป็นของพวกเขานำมาเผยแพร่ทั้งนั้น แต่ความจริงแล้วมันมีอยู่ก่อนหน้าที่สยามจะเข้ามาเสียอีก ท่านต่อไปครับ ทำไมผู้กำกับภาพยนตร์ไม่ใช้ดอกราชพฤกษ์ที่เป็นดอกไม้ประจำชาติของไทย มาใช้ดอกลำดวนดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชาทำไมฉันไม่เข้าใจ หรือต้องการให้เกิดเรื่องราวเพื่อผลประโยชน์แอบแฝงทางด้านอื่น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่ นี่คือแผนการโปรโมทโฆษณาให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ มันเป็นวิธีที่ชาญฉลาดและใช้งบประมาณน้อยที่สุดของนักโฆษณาเพื่อให้คนสนใจ ถ้าใช้ดอกราชพฤกษ์แทนดอกลำดวน คุณคิดว่ามันจะเกิดกระแสดราม่าไหม คนกัมพูชารู้ทันคนไทยนะ ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์อีกแล้วเหรอนี่เป็นประจำเลยชอบก๊อปปี้และเคลมเป็นของตัวเอง ทำให้ฉันนึกถึงตอนเหตุการณ์ปราสาทเขาพระวิหาร ถ้ากัมพูชาไม่อ้างสิทธิ์ว่ามันคือศิลปะของโบราณ ที่เป็นบรรพบุรุษของคนเขมรก็คงไม่ได้กลับคืนมา ท่านต่อไปครับ ยังไงกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาต้องแจ้งเรื่องไปถึงกระทรวงวัฒนธรรมไทย ว่ามีบริษัทภาพยนตร์ไทยละเมิดทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของกัมพูชา ไม่อย่างนั้นมันคงจะเป็นเหมือนการโยนหินลงน้ำที่ไม่มีใครรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ ท่านต่อไปครับ สยามก็คือสยามจากอดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น ชอบขโมยศิลปะวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งแผ่นดินของประเทศเพื่อนบ้านแล้วเคลมเป็นของตัวเองทำอย่างนี้แล้วเราจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันได้อย่างไร ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายครับ เหตุการณ์ดราม่ากับดอกลำดวนดอกไม้ประจำชาติกัมพูชาในครั้งนี้ ฉันขอเรียกร้องให้ไทยแลนด์ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อกัมพูชา ด้วยการขอโทษที่เอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต และต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวกัมพูชา ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ